สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนนะครับเนื้อหาในส่วนของโปรแกรม EIS ซึ่ง จะมาโฟกัสที่เลขบทแรกก็คือเรื่องเซตนะครับโอเคตัวเซตเนี่ยเขามีนิยามสั้นๆนะครับ บอกเอาไว้ว่าเซตคือ a collection of object คำว่าเซตคือ a collection of object ก็คือ เรามองว่าตัวเซตเนี่ยมันคือกลุ่ม ของ สิ่งที่เราสนใจเนาะซึ่งมันมีหลากหลายนะยกตัวอย่างเช่น เรามาดูตัวอย่าง notation ต่างๆที่เราใช้นะครับ ตัวเนี้ย notation ตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะ โอเค เราจะใช้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของเซตกันนะครับ notation แรกที่เราต้องจำก็คือชื่อของเซตนะครับชื่อของเซตมักจะนิยมเขียนด้วยตัว alphabet ภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะครับเป็น capital letter นะครับ แล้วก็ ตัวเซตเนี่ยจะอยู่ใน ลักษณะของ ปีกานะครับปีกาเนี่ยจะพูดถึง ขอบเขตหรือว่าสิ่งที่ เซตเนี่ยครอบคลุมอยู่นะครับตัวปีกาเนี่ยจะเป็น ลักษณะเป็นคล้ายๆกับ เป็นตัว body ของเซตนะครับจากนั้นสมาชิกนะครับสมาชิกในเซตเนี่ย สมาชิกแต่ละตัวเนี่ยจะถูกแยกด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับสมาชิกแต่ละตัวจะถูกแยกด้วยเครื่องหมายคอมมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวอย่างเซต A นะครับเซต A เนี่ยเป็นเซตของตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก A B C D และ E นะครับส่วนเซต B เนี่ยเป็นเซตของ ตัวเลข 1 2 3 4 5เรามาดูความแตกต่างของ2เซตนี้กัน2เซตเนี่ยจะสังเกตว่าตัว A เนี่ยเรามีสมาชิกทั้งหมด5ตัวชัดเจนนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแต่เซต B เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลังจากเลข5ไปปุ๊บเนี่ยมันยังมีต่อไปอีก ต่ออีกไม่รู้จบนะลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่เราใช้แสดง เซตที่มีจำนวน สมาชิก มากจนนับไม่ได้นะครับแต่เซตเหล่านั้นจะต้องมีคุณสมบัติซึ่งเราสามารถหาความสัมพันธ์ของสมาชิกตัวแรกได้เช่นสมาชิกตัวแรกเป็น1แล้วความสัมพันธ์ก็คือสมาชิกตัวถัดไปเป็นอะไร เช่นจาก1เป็น2จาก2เป็น3ไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะสามารถใช้เทคนิคนี้ในการเขียนได้นะครับ ต่อมา ตัว C ครับเซต C เนี่ยจะสังเกตว่าเรามีสมาชิกที่เห็นได้ครับเห็นได้คือลบ1ลบ2ลบ1 0 1 2 3แต่จะสังเกตว่าเลขที่น้อยกว่าลบ2เนี่ยก็มีนะครับเราก็ละเอาไว้ในโดยใช้ จุดจุดจุด3ตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยคอมมาแปลว่าเรามีสมาชิกเนี่ยที่มีเลข ค่าเนี่ยน้อยกว่า-2อยู่ด้วยนะ และเราก็มีสมาชิกที่มากกว่า 3 ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ขออภัยนะครับ โอเค ต่อมานะครับตัวเซต D สังเกตนะครับตอนนี้ชื่อเซตก็คือ A B C แล้วก็เซต D นะครับ ตอนนี้เซต D เนี่ยเป็นเซตของชื่อของสี 3 ตัวนะครับ ก็คือ red green blue นะทีนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเซตเนี่ยมันเป็น collection ของ object ใช่ไหมงั้น object เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเลขอย่างเดียว หรือไม่ต้องเป็นตัวอักขระ A B C อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็นคำก็ได้นะelement โทษทีครับ สมาชิกของเซตอาจจะเป็นคำแบบนี้ก็ได้นะครับเซต E เนี่ยเป็นสมาชิกของตัวแบรนด์รถไฟฟ้าที่สนใจนะครับ เราเลือกมาก็ได้นะครับ เช่น BYD Neta GAC Tesla MG แบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการนิยามตัวเซตนะครับ แล้วก็ตัวเซต D dog เนี่ย D ใหญ่ตัวเนี้ยก็เป็นเซตของเขาเรียกนะพยัญชนะภาษาอังกฤษใช่ไหม A E I O U อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะนิยามเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างถัดๆไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วสมาชิกของเซตเนี่ยไม่ใช่เป็นสมาชิกตนโดดก็ได้ เราเอาเซตไปใส่ไปเป็นสมาชิกของอีกเซตหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันว่าแล้ววิธีการที่เราจะนิยามหรือสร้างเซตขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวนะครับ 2 เทคนิค เทคนิคแรกก็คือเรียกว่า roster method ไอ้เจ้าตัว roster method เนี่ยเราจะใช้เทคนิคเนี่ยในการเขียนเซตโดยแจกแจงสมาชิกแต่ละตัวอย่างชัดเจนนะครับ แจกแจงสมาชิกเป็นตัวตัวไป เช่น ตอนนี้เซต A ของเราเนี่ยประกอบด้วยสมาชิก 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนะ จะสังเกตไหมว่ามันมีจุด 3 จุด แต่ว่ามันไม่ไปเรื่อยๆนะ ไอ้เจ้าจุด 3 จุดตัวเนี้ยมันจะแสดงเลขที่วิ่งเนี่ย4 5 6 ไปเรื่อย แล้วมาหยุดอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือเลข9นะครับ แล้วก็ไปจบที่เลข 10 การเขียนแบบนี้เป็นการแสดงว่าเซต A ของเราเนี่ยมีสมาชิก 10 ตัวอยู่ในนี้นะครับ อย่างชัดเจน ต่อมาเราจะใช้ตัว set builder form set builder form เนี่ยเป็นการเขียนอธิบายสมาชิกของเซตนะครับ แทนที่จะเขียนแจกแจงแบบ roster method นะ set builder form เนี่ยมีอยู่2 part part แรกคือตรงนี้ part แรกคือจะบอกว่าตอนนี้ครับเซต A ของเราประกอบไปด้วยเซตของอะไร ตัว x เนี่ยคือสมาชิกของเซต จากนั้นเครื่องหมายที่เป็นคล้ายๆกับ vertical line เนี่ยมันอ่านว่า such that เพราะงั้นเราอาจจะอ่านตัวเซตนะครับ A แบบนี้ว่าเซต A คือเซตของ x นะครับเซต A คือเซตของ x such that Such that ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ set A เป็นเซตของ x ซึ่งหรือใช้คำว่า such that ในภาษาอังกฤษเนี่ย ซึ่ง x เป็นอะไรก็อธิบายอยู่นี้นะซึ่งตอนนี้ก็คือ x ของเราเป็น positive integer ตัว x แต่ละตัวเป็น positive integer that is less than 11 น้อยกว่า 11 นะ เพราะฉะนั้นเลข positive integer ที่น้อยกว่า 11 ก็คือ1ถึง10 นั่นเอง สังเกตนะครับ ไอ้เจ้า 2 ตัวเนี้ยมันคือเซตเดียวกัน แต่เขียนคนละแบบ ดูจาก course description แล้วเนี่ย วิธีการเขียนอธิบายเซต2แบบนี้ออกสอบแน่นอนนะครับ ให้ฝึกเอาไว้เลยนะ อาจจะฝึกเขียนหรือฝึกอ่านให้เข้าใจนะครับใน 2 ตัวนี้ ต่อมาเป็น element นะครับ element ก็คือสมาชิก ตอนนี้เรากำลังพูดถึงตัวนี้นะ element ของเซต element ในเซตก็คือสมาชิกแต่ละตัวในเซตที่เราสนใจนั่นเองนะครับ element อ้าวทำไมตัวนี้มันไม่ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ๋อ ผมไปเอาความโปร่งแสงให้มันทึบนั่นเอง โอเคไอตัว element เนี่ยเป็นลักษณะของสมาชิกข้างในเซตนะครับ ยกตัวอย่างมุดยกตัวอย่างข้างบนนี้เลยนะครับ จากเซต A ของเราเนี่ย เราจะบอกว่า 1 เนี่ยเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น element ในเซต A ก็สามารถเขียนด้วยสัญลักษณ์นี้ได้นะครับ เราอ่านว่า 1 belong to A นะครับ one belong to A หรือ one is in A นะครับ อันนี้ แล้วถ้ามันไม่ใช่ล่ะ เช่น เรารู้ว่า-1เนี่ยไม่ได้อยู่ใน A ใช่ไหม เราก็จะใช้สัญลักษณ์นี้ครับ คล้ายๆกันเลย แต่มีขีดฆ่าแบบนี้ ก็แสดงว่าไอ้เจ้า-1เนี่ยไม่ belong to A นะครับ not belong to A หรือว่า is not in A เป็นต้น อ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะของการที่เราอธิบาย element นะครับ เราต้องดู element หรือว่าสมาชิกของเซตให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน มาดูอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ไม่เหมือนกับชีทที่คุณครูสอนไปนะครับ ให้ลองมาพิจารณากันเอง ตอนนี้ให้ A นะครับเป็นเซตใหม่นะ A เป็นเซตที่ประกอบไปด้วยกี่ element ครับ เรามานับดู A ของเราเนี่ยประกอบไปด้วย element อะไรบ้าง สังเกตนะครับว่าแต่ละ element เนี่ยมันจะถูกคั่นด้วยคอมมาใช่ไหมเพราะงั้นเราดูที่คอมมาเป็นหลักได้เลยนะครับ เราจะมี1 element ตรงนี้โทษทีผมว่ามันเขียนด้วยตัวนี้ดีกว่า นี่คือ element ที่ 1 คือ 3 element ที่ 2 คือ c เล็ก ตัวที่ 3 คือ c ใหญ่คำถามต่อไปก็คือเจ้าตัวนี้ครับเราจะนับเป็นกี่ element ครับ ถ้าเรามองแบบนี้เรามองเป็นก้อนทั้งก้อนนะครับ ก้อนทั้งก้อน เพราะงั้น element ตัวนี้เป็น element ที่ 4 จะสังเกตว่าตอนนี้ element ที่ 4 ของเรา มันคือไม่ใช่เลขธรรมดาแล้ว หรือว่าไม่ใช่อักขระธรรมดานะ element ที่ 4 ของเราเนี่ยเป็นเซตทั้งเซตเลยนะครับเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวอย่างเนี้ยเราสามารถเอาเซตเข้าไปเป็นสมาชิกในเซต A ได้ เซตสามารถเป็นสมาชิกในอีกเซตหนึ่งได้นะครับ อันนี้เรามาดูกันว่า which sentence หรือว่า which statement is true เราก็บอกเลย 1 ใช่ไหม 1 ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ขอย้ำนะว่าตรงนี้ไม่เหมือนกับในชีตของคุณครูนะครับ ลองทดสอบลองเปรียบเทียบดูได้นะครับ 2 ไม่อยู่ใน A อันนี้จริง เพราะว่า 2 ไม่ได้เป็นสมาชิกของ A นะครับ 3 อยู่ไหมอ่ะ3อยู่ เป็น true นะครับอ๋อโทษทีถูกต้องนะ 1 ไม่ได้อยู่ใน A แต่ว่ามันอยู่ในสมาชิกข้างในอีกทีนะครับ2ไม่ได้อยู่ใน A อันนี้ถูกต้อง 3 อยู่ใน A ถูกต้อง A เล็กอยู่ใน A ไหมไม่ได้อยู่นะครับ ก็เป็น false นะครับตัว C เล็กอยู่ใน A ไหมอยู่ในเซต A ไหมอ่ะอยู่นะครับ ก็เป็น true โอเค ตัว C ใหญ่ล่ะอ๋อ C ใหญ่อยู่ แต่ว่า statement หรือว่า sentence ที่บอกว่า C ใหญ่ไม่ได้เป็นสมาชิก หรือว่าไม่ได้อยู่ใน A อันนี้ก็จะเป็น false นะครับ เซต1 2ล่ะ เซตเลข 1 กับ 2 อยู่ใน A ไหมอ่ะแบบนี้อยู่นะครับ ถูกต้อง เราเห็นชัดเจนเลยเนาะ และตัวสุดท้ายนะครับ เซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 2 1 2 อยู่ใน A ไหม ถ้าเกิดมองผิวเผินเนี่ยจะสังเกตว่าไอ้เจ้าเซต2 1 2เนี่ยไม่ได้อยู่ใน A นะ แต่ว่าเซตมันมีคุณสมบัติแบบนี้ครับนะครับ คุณสมบัติที่เราต้องจำให้ได้นะครับ อันดับแรก คุณสมบัติของเซตนะครับ คือยกตัวอย่างเช่น ผมมีเซตของเลข 1 กับเลข 2 เปรียบเทียบกับอีกเซตหนึ่งก็คือเซตที่ประกอบด้วยเลข 2 กับเลข 1 ผมถามว่าไอ้เจ้าเซต2ตัวนี้เหมือนกันไหมคำตอบคือเหมือนกันครับจำไว้เลยนะครับว่าสมาชิกที่อยู่ในเซตเนี่ยการเรียงลำดับของมันเนี่ยไม่ได้มีความหมาย ดังนั้นถ้าเราเทียบแล้วอ้าวสมาชิกนี้มี 1 เจ้าเซตสีแดงก็มี 1 เหมือนกัน สมาชิกตรงนี้เป็น 2 สมาชิกของสีแดงก็เป็น 2 เหมือนกัน แสดงว่าเราจับคู่ทีละคู่แล้วมัน match กันได้พอดีเนี่ย อย่างเงี้ยแสดงว่ามันเท่ากัน อันนี้คือแรกนะครับ ต่อมาคำถามต่อมาเซต1 2 1 แล้วก็ 2 1 2กรอบคนละสีก็แล้วกันนะครับ สมาชิกมันสีเดียวกันแล้วแต่กรอบคนละสี2เซตนี้เหมือนกันไหมคำตอบคือครับไอ้เจ้าเซตตัวแรกเนี่ยมันต้องเขียนใหม่ได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นเลข1ปรากฏขึ้น2ครั้งนะครับ แต่คุณสมบัติหนึ่งของเซตก็คือว่า repetition doesn't matter คือการซ้ำของสมาชิกไม่มีความหมาย เมื่อการซ้ำของสมาชิกไม่มีความหมายแล้ว ตรงนี้มันจะกลายเป็นแค่เซต1และ2เท่านั้น ด้วยคุณสมบัติเดียวกันไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกละ 2 กับ 1 แต่ว่า 1 กับ 2 หรือ 2, 1 เนี่ยการสลับตำแหน่งมันไม่มีผลในการอธิบายเซตใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้เจ้า 2 ตัวนี้ก็เท่ากันอีก ดังนั้นจาก concept นี้นะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าหลาย ๆ คนเข้าใจแล้วหรือยังนะครับ จาก concept นี้เราจะได้ว่าโจทย์ของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วโจทย์ของเรากำลังจะถามว่าเซต1,2 หรือ 2,1 เนี่ยอยู่ในเซต A หรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือโทษทีเขาบอกว่ามันอยู่ในเซต A ถูกต้องไหมคำตอบก็คือถูกต้องครับอ่ะคราวนี้อ่านดีๆนะ ตรงนี้มันจะมีพวก trick เล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยผสมเอาไว้นะครับ ต่อมาหลังจากที่เรารู้แล้วว่าไอ้เจ้าเซตเนี่ยเรามีสามารถแจกแจงหรือว่าอธิบายสมาชิกเขาได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว concept อีกตัวหนึ่งก็คือ cardinal number หรือว่าเลขที่บ่งบอกจำนวนของสมาชิกในเซตนะครับ cardinal number เนี่ยเขานิยามง่ายๆ คือว่าเรามีเซตอยู่เซตหนึ่งยกอย่างเช่น ตอนนี้เรามีเซต A อยู่นี่ นี่คือเซต A แล้วถ้าเราใส่เอาเจ้าเซต A เนี่ยไปใส่ไว้ในฟังก์ชัน หรือว่าตัวทำงานสักอย่างหนึ่งเรียกว่า n นะครับ แล้วเอาเซต A เข้าไปใส่ไว้ในนี้เซต A ไปใส่ไว้นี้นะ ตอนนี้หน้าที่ของ n วงเล็บ a เนี่ยหรือว่า n of a ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนอีกทีตรงนี้ในเรื่องของฟังก์ชันนะ สัญลักษณ์ตรงนี้มันจะไปนับว่าเฮ้ยเจ้าสมาชิกใน A เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัว มันจะเรียกอะไรมี output หรือมันจะ return ค่าจำนวนของสมาชิกในเซต A ออกมานะครับ นี่ก็คือเรื่องของ cardinal number ดังนั้น n of a ตรงนี้นะครับ n of a ก็จะนับสมาชิกของ A เลยครับทีนี้นับสมาชิก A ต้องระวังนิดนึง ผมบอกแล้วว่าสมาชิกของ A เนี่ยดูที่ตัวคอมมาที่มันแยก คอมมานี่จะต้องเป็นคอมมาก้อนใหญ่ ๆ นะครับ หมายความว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> มันถูกแยกจาก 20 ใช่ไหมเจ้าตัวเนี้ยเรามองว่าเป็นก้อนใหญ่ก้อนเดียว ดังนั้นสมาชิกของ A มีทั้งหมด 1 2 และ 3 นะครับ มีทั้งหมด 3 สมาชิก n of A มีทั้งหมด 3 สมาชิกนะครับ ต่อมาครับ ด้วยหลักการเดียวกัน ด้วยหลักการเดียวกันเรามานับสมาชิกของเซต B บ้าง ก็จะมี 1 ตัว 2 ตัว ก้อนนี้อยู่ในเซตเดียวกันใช่ไหมเราก็นับเป็น1แพ็กเกจเลย 3 ตัวและ 4 ตัว จะสังเกตว่าสมาชิกแต่ละตัวถูกแยกด้วยคอมมาใช่ไหมครับ อะไรที่มันถูกครอบเนี่ยเรามองว่าเป็น 1 ก้อน หรือเป็น1แพ็กเกจเป็น 1 สมาชิกนะ เพราะว่าตอนนี้เราจะมองว่าไอ้เจ้าเซต B มันมีสมาชิกที่เป็นเซตอยู่ข้างในด้วย แต่เรานับสมาชิกตัวนี้เซตตัวนี้ว่าเป็น 1 เดียวนะครับ งั้นเราก็จะมี 1 2 3 และ 4 นะครับ n of b หรือ cardinal number of set B ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 อันนี้นักเรียนคงเรียนไปแล้วนะอันนี้ผมขอข้ามไปนะครับ ต่อมาเรามาถูกพูดถึงตัว notation สำคัญนะครับ important sets of number ตรงนี้ต้องจำนะ แต่ในขณะที่จำแล้วน้องๆต้องเปิดใจด้วย เพราะว่า ยกตัวอย่างเช่นเซตของ integer เนี่ยเราจะมีเครื่องหมายพวกนี้อยู่เซตของ integer จะมีเครื่องหมายบวกกำกับลบกำกับเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเป็น positive หรือว่า negative integer หรือว่าถ้าไม่มีกำกับก็จะเป็น integer ปกตินะ แต่ว่าในบาง textbook ในบางหนังสือบางเล่มนะครับ เขาจะใช้ตัว i แทนตัว z i บวกอย่างเงี้ย i ลบก็จะเป็น set of negative integer ตัว i ปกติก็จะกลายเป็น set ของ integer ตรงนี้ต้องไปดูว่า ตอนที่คุณครูสอนเราเนี่ยคุณครูเขาใช้ notation อะไรนะหรือเครื่องหมายอะไรนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ z เป็นหลักนะครับ positive integer negative integer แล้ว integer ถ้า integer ทั่วๆไปมันก็จะมี n negative integer แล้วก็ positive integer รวมถึง zero integer คือเลข0อยู่ด้วยนะครับ แต่เลข0เนี่ยไม่ได้อยู่ใน positive integer หรือว่า negative integer นะ ต่อมาตัว p set p ตัวนี้คือ positive prime number positive prime number ก็คือเลข จำนวนเฉพาะซึ่งเป็นเลขบวกนะครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับตัวเลขสุดก็คือ2เนาะ ต่อมา W คือ whole number whole number เนี่ยมีลักษณะ เริ่มจาก 0 ใช่ไหมครับ เริ่มจาก 0 1 2 3 แล้วไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หยุดนะครับ 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ มันต่างจากตัว positive integer ยังไง นี่มันต่างกันนิดนึงเพราะว่าไอ้ positive integer เนี่ยมันไม่มีเลข 0 แต่ว่า whole number เนี่ยรวมเลข 0 เอาไว้ด้วยนะครับ ต่อมา Q นะ Q คือ rational number เป็น set of rational number rational number เนี่ยจริงๆ แล้วมันสามารถเขียนในรูปของเศษส่วน a ส่วน b ได้ โดย a กับ b จะต้องเป็น integer นะครับ เพราะงั้นผมก็เขียนกำกับแบบนี้นะครับ เป็น set builder form ว่า อ๋อ เจ้า Q ตัวเนี้ย set ของ rational number เนี่ยคือเซตของ x ใช่ไหมเซตของ x ซึ่ง x มีค่าเท่ากับเศษส่วน ab a ส่วน b โดยกำกับอีกทีนึงว่าโดย where a และ b เนี่ย belong to หรือว่าเป็นสมาชิกของ อะไรครับ ตัว z ตัวเดียวก็คือเป็น integer นั่นเองแต่ต้องเขียนให้ชัดมากกว่านี้ จริงๆแล้วมันมีข้อจำกัดอีกนิดนึงนี่ผมก็เขียนตกไปนิดนึงนะครับ เราจำได้ไหมว่าเศษส่วนเนี่ยอะไรห้ามเป็นศูนย์ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเขียนเพิ่มนะครับ ต้องเขียนเพิ่มนิดนึง ว่าเจ้าตัวส่วนหรือว่าตัว denominator เนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะครับ เขียนเพิ่มไปเลย And b not equal to 0 ถ้าผมเขียนแบบนี้อ่ะได้ เขียนแบบนี้ได้ จริงๆ มันมีวิธีการเขียนแบบหลายอย่างนะครับ ตัว self builder form เนี่ย อ่ะโอเค ต่อมานะครับ เมื่อเราทราบว่า q เป็น rational number แล้ว เราก็นิยามตัว q prime ตัวนี้หรือ q dash ตัวนี้ว่าเป็น irrational number Irrational number ก็คือเลขจำนวนจริงนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็น rational number นั่นเอง แล้วสุดท้ายก็คือตัว r นะครับ r คือเซตของ real number หรือจำนวนจริงนะเพราะงั้นในชีตของคุณครูนะ ถ้าผมอ่านแล้วผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยตัว r เนี่ยนะ มันแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทนะครับ มันคือ q ผมก็ญาตเขียนแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขียนแบบตัวตรงนี้กำกับมันเขียนยากนะครับ แล้วก็ q prime โดยเจ้า q กับ q prime เนี่ยมันจะไม่มีสมาชิกที่ซ้อนกันอยู่นะครับ อันนี้มันแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่าเอ๊ะ q กับ q prime แล้วก็ r จะมันเป็นเซตเนี่ยมันแสดงอยู่ในสัญลักษณ์อะไรได้บ้าง แต่ว่าตอนนี้เรานิยามเจ้าตัวเซตสำคัญสำคัญเอาไว้แบบนี้ก่อน ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่ตัว rational number หรือตัว q นิดนึง ตัวเลขตรรกยะเนี่ยคือ rational number เนี่ยหวังว่าทุกคนคงจำได้นะ เลขตรรกยะเนี่ยคือเลขที่สามารถเขียนในรูปเศษส่วนของจำนวนเต็ม ซึ่งตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ แล้วคุณสมบัติของเลขตรรกยะมีอะไรบ้างนะก็คือ integer ทุกตัวนะครับ integer ทุกตัวเป็นเลขตรรกยะ คือเลขจำนวนเต็มไม่ว่าจะบวกหรือลบเนี่ยเป็นตรรกยะเป็น rational number นะครับ หรือว่าอยู่ใน Q โอเคนะ แล้วก็เลขที่เป็นเลขทศนิยมที่รู้จบนะเช่น 2.43 เนี่ย แล้วจบเนี่ยหมายว่าตามด้วย0นะ 2.430 ตรงเนี้ย ตัวเนี้ยก็อยู่ในเซตของ rational number หรือว่าเป็นเลขตรรกยะเช่นกัน แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเลขทศนิยมที่ไม่รู้จบแต่ว่ามันซ้ำกัน เช่น 4.127 แล้วก็ซ้ำเป็น 127 127 ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย อันนี้คือเลขที่ไม่รู้จบใช่ไหม แต่ว่า pattern มันซ้ำกัน หรือเราเขียนว่าเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ คือเขียน 4.127 แล้วก็มีเส้นข้างบนกำกับอ่ะแบบนี้เลขลักษณะแบบนี้ก็เป็นเซตของเจ้าตัว Q เช่นกันนะครับ หรือว่าเป็น rational number เช่นกัน ส่วนเลขอื่นๆเนี่ยไม่ได้เป็นแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่เข้า 3 กรณีแบบนี้ก็คือไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น pi pi ไม่ใช่ Rational number นะครับ แต่ว่า pi เนี่ยมันไปอยู่ใน irrational number หรือว่า q dash นะครับ เรียกอัตตกยะหรือว่า irrational number อื่นก็หวังว่าคนจะจำได้นะครับ ลองไปทบทวนดู เช่น square root 2 square root 5 square root 3 พวกนี้ถือว่าเป็นเลขที่เป็นอัตตกยะ หรือว่า irrational number หมดเลยนะครับ ต่อมาครับ เซตสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ universal set แล้วก็ empty set นี่สองตัวนี้ universal set กับ empty set เนี่ยเรานิยามง่ายๆว่า universal set คือเซตซึ่งเราสนใจทั้งหมด เซตทั้งหมดที่มันเป็นไปได้ เราจะเรียกว่า universal set นะครับ แล้ว empty set ก็คือเซตซึ่งไม่มีสมาชิกเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นเซตนี้ อันนี้คือตัวอย่างของ empty set นะครับ empty set ก็คือเราเขียนปีกานะ และข้างในไม่มีอะไรเลยถือว่า empty set หรือว่าอีก notation หนึ่งที่เขานิยามที่เขามักจะใช้ เกิดอะไรขึ้น โอเค นี่คือ empty set นะ แบบแรกนะ หรือเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น empty set เหมือนกัน รู้สึกว่าคุณครูจะใช้แบบนี้เนาะ empty set ส่วนตัวเจ้าตัว universal set เราจะใช้ตัว U นะ capital U ในการเขียน ลองดูกันครับ example ที่ 1.3 ตัวเลข example นี่ขอให้ไปดูชีตเปรียบเทียบก่อนนะครับ บางตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เรียงเลขตรงกับที่อยู่ในเอกสารนะครับ ลองดู example ตัวแรกลองดู question แรกนะครับตัวแรกเนี่ยบอกว่าเป็น set builder form นะ บอกว่า x เป็นสมาชิก x เนี่ยเป็นสมาชิกของ real number แต่ว่า x เป็นเลขจำนวนจริงนะครับ แต่คุณสมบัติมันก็คือ such that x น้อยกว่า x เรามีเลขจำนวนจริงอะไรไหมครับ ที่ตัวมันเองน้อยกว่าตัวมันเอง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แบบเนี้ยเราจะเรียกตัวเนี้ยมันคือเซตของ nothing เพราะว่ามันไม่มี x ที่เป็นจริงนะที่ปรากฏตามเงื่อนไขได้นะครับ มันก็คือ empty set นั่นเอง เจ้าตัวนี้เป็น empty set นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือx belong to R เดิมนะครับ x เป็น real number แล้ว x ยกกำลังสองเป็นเลขติดลบลบ9ซึ่งเราไม่มีนะครับ เราไม่มีเลขที่เป็นจำนวนจริง ซึ่งยกกำลังสองก็ติดลบใช่ไหมเพราะว่าเลขจำนวนจริงใดๆเนี่ยพอยกกำลังสองแล้วมันจะกลายเป็น non negative ก็คือเป็นศูนย์ได้เป็นบวกได้แต่เป็นลบไม่ได้นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของ empty set หรือเซตว่างนี่แหละ ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1.3 นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมา practice แบบฝึกหัดที่ 1 กันในวิดีโอถัดไปนะครับ